ออกได้บัด จั่งสิล้มพี่น้องขา <laughs> สิพากินเมี่ยงแมงอีซ้อนพี่น้อง เอาน้ำก่อนมาทามันแค้นเนาะ น้ำขวดเก่าละ เป็นหยังเนาะพี่น้องขา สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามาห่อเมี่ยงแมงอีซ้อนพี่น้อง ผักกระโดน ผักหนาม ผักหนามนี่ลวกกันละ กินดิบก็ได้อยู่ แต่ว่าผู้ข้าลวก ผักชีลาว บักม่วงส้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตำเอง เปรี้ยวๆ พี่น้อง อันนี้แมงอีซ้อนเห็นบ่ พี่ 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 อันนี้ผักชีลาว โอ้ เต้นเก่าติ ผักกระโดน กินกับหยังกะแซ่บ ว่าแต่คนมัก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มา ยาวบัดนี้เฮา อยู่ฟังฟ้าฟังไฟดอก กินเลยแนวเฮาสิแซ่บพี่น้องขา สิไปฮอดซ่าเพิ่น เพิ่นบ่มักเฮา มันก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ตอนบักม่วง นี่แมงอีซ้อน ผักชีลาว บ่ถนัดดอกเว้าพื้นใส่ตะเกียบน่ะ เฮ็ดไปช่วยชาติไปจั่งซั้นละ มันผู้ดีตีนแดงมาแต่ไสดอกผู้ข้าก็เลย <laughs> เนาะ มาเด้อพี่น้องเอฟซีทั้งหลายทั่วโลกทั่วประเทศต่างประเทศในประเทศ อเมริกาด้วยกัน สวิตเซอร์แลนด์ สเปน อังกฤษ มา มา มายาวนำกันบัด แซ่บ พี่น้องจ๋า มันไม่ซ้อนตั้งอันนี้ สลัดมันขมแล้ว สั่งซื้อเพิ่นว่า มันบ่แซ่บ มันขมแล้ว บ่ต้องเอาแล้วว่าซั่น เลิกบ่ได้ ผักกระโดนนี่สุดยอด เห็นบ่ มันก็บ่ดังพวดพวดหรอก ฉันเจ็บ เจ็บ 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 <laughs> นะ มันแซ่บพี่น้อง อันนี้ห่อเมี่ยงก็เท่านั้น นี่แต่ตัวไข่ๆ ลูกหลานชาวบ้านผู้ขาน่ะมาขาย แซ่บพี่น้อง ถ้าเป็นผู้กินเขาก็แซ่บ ผู้ใดบ่กินก็บ่แซ่บ หมู่เพิ่นก็กินทั้งพุ่น เขาเจ้ากินกับบักเอกอากก็แซ่บโพดเด้อเนาะ เมืองอยู่ก็ได้ดอก อีสานพี่น้อง ใช้ตะเกียบบ่ค่อยถนัด คนลาวเนาะ ลาวอีสาน ลาวผู้ข้าก็ฮักเด้อ ฮักลาว เจ๊มันแซ่บค่ะพี่น้องขา ผู้ใดบ่ได้กินจะฟ้าวตาย กินซะก่อน มันแซ่บเนาะ เอ้า ลูกเอ้ย <laughs> จ้างเพิ่นเถาะเนาะ คือดับอึมซึมอยู่บ่ เป็นจั่งซี้ล่ะ โทรศัพท์เครื่องพี่น้อง บ่เห็นหุ่งก็คือผู้ขาล่ะบ่เห็น โทรศัพท์ดีอยู่ คนไทยต่างตาบ่ดี อันนี้สิหยิบปั๊บๆ ใส่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ม่วง อันที่ย้ำยางบ่แม่นหยัง ผักติ้ว ได้ขึ้นมานำกันพี่น้องขา มื้อวานนี่ห่อสะดิ้ง มื้อนี้ห่อแมงอีซอน อ้าว ก็ไข่ๆ งามจ้า ซี่จังซี่ แซ่บ อันนี้ผักหนามดอก มันบ่ได้เบิดดอก แซ่บบ่ดีปานนั้น มื้อใดก็บ่ค่อยได้กินข้าวดอก เอาเพียงแล้วเพิ่นอิ่มเนาะ มันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ผักหนาม เกิดอยู่นำน้ำนำคำพี่น้อง เพิ่นนี่ คล้ายๆ ผักกูดจะมักน้ำ น้องขา มักน้ำเด้อเพิ่น พี่อ่อนไปเลยเด้อ แก่อยู่ นี่มาเดียวล่ะ เขาเจ้ามาขายพี่น้องขา ค่าซื้อซ้ำ หายากเด้ ผักอันนี้บ่ค่อยมีเด้ คันบ่ปลูก กัดบ่ขาดเลย แก เป็นนำแข้วฮ้างบ่จักพี่น้องขา <laughs> ได้หรอ เฮ้ย ว่ามันดับไปแล้วเนาะ โทรศัพท์ผู้ข้าก็รวนค่ะ บ่ได้เอาเครื่องเก่ามาถ่ายพี่น้อง มันเป็นนำมัน ระบบของเขาเจ้าก็บ่จัก บ่ได้กินหลายปีแล้วผักหนาม ปล่อยมันแห้งมันแล้งพี่น้อง บ่คือสมัยแต่กี้ดอก เริ่มอืดๆ กี้ส่อนกุ้งส่อนหยังกินนำห้วยเลย บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องขา ซุมื้อนี้ซื้อเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกหลานหาเงินมาให้ปานใดก็เบิด ต้มถึงใจ โอ้ แซ่บคักว่ะ หวานก็แซ่บ แซ่บอีหลี ทั้งบักนาวทั้งบักม่วง ผสมที่ได้บ่ติ ง่ายหลายอยู่ เบิ่งคักๆ อยู่ คือเขาขาย ยกหลายแก่สิ แซ่บ ลูกหลานพี่น้อง ปู่ย่าตายายพี่เอื้อยน้าอา สู่คู่สู่คนพี่น้องขา มาเบิ่งยายปึ่งชาแนล มึงนะ มีหลายอยู่ ขายเลย ได้หลาย ถุงละ 50 บาท ยายปึ่งเอาไป 100 หนึ่งพี่น้อง แซ่บ น้ำขวดใหญ่กินสองมื้อจั่งเบิดพี่น้องค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องค่ะ เนาะ คลิปนี้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่งชาแนลได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ ก็บ่ค่อยเห็นหุ่งดอกพี่น้องค่ะ